สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่หกร้อยหนึ่งกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางนะครับของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจนะครับว่าอยากจะสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้แล้วครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนหลังจากนั้นนะครับก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดหมายเลของค์พระที่ถูกใจไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับท่านใดสนใจหลากหลายรายการก็พูดคุยราคาเป็นพิเศษได้นะครับผมยินดีแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับก็นะครับผมพระที่พี่ได้ได้เช่าบูชาไปนะครับผมก็จะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมถ้าได้เช่าบูชาหมายเลขไหนไปรายการไหนไปนะครับก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่หมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับนี่นะครับเป็น สิงห์นะครับผมเขี้ยวนะครับผมนี่นะครับเป็นสิงห์นะครับ น่าจะเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับผมว่าเหมือนผมจะได้มาพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆจากเจ้าของเดิมนะครับผมเป็นกล่องไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมนำไปประกวดมาหรือเปล่านะครับผมนี่ผมไม่ชัวร์นะครับแต่ผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับก็ขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับผมเอาในราคานะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขหนึ่งนี้นะครับผมสิงห์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับผมสิ่งสามขวัญนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสองนะครับอันนี้จะเป็นพระนะครับสุวรรณนะครับผมสุวรรณณมุนีนะครับพี่ๆหรือว่าหลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามปีสองสี่หกเจ็ดนะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยรายการนี้นะครับเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเหรียญสองสี่หกเจ็ดนะครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับผมวัดคงคารามนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการที่สองนะครับพี่ๆ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สองเท่านั้นนะครับผม อี พี นี้นะครับ ผมนะครับผมได้นำมาแบ่งปันให้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดรายการด้วยกันนะครับผมท่านใดนะครับมีเวลาว่างนะครับผมในยามเช้านะครับผมก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผม หมายเลขสองนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นปีนะครับผมเอ่อสองห้าหนึ่งสองนะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอายุครบนะครับแปดสิบสามปีนะครับผมปีสองห้าหนึ่งสองนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นเหรียญกลมนะครับขนาดนะครับพี่ๆขนาดของเหรียญนี้นะครับผมจะเท่านะครับกับเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเอ่อพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆขนาดพอๆกันนะครับผมนี่นะครับ หรือว่าเท่ากับประมาณเหรียญใหญ่กว่าเหรียญสองบาทนิดนึงนะครับ องค์นี้นะครับผมชุดกรรมการนะครับผมสามองค์แบบนี้นะครับผมชุดนี้นะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับผมผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับชุดนี้นะครับพี่ๆขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เป็นเหรียญเสาห้านั่นเองนะครับผมจะเรียกว่ารุ่นเสาห้าก็ได้นะครับผมฉลองอายุครบแปดสิบสามปีนะครับ นี่นะครับผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมส่งให้ฟรีนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมพศนะครับสองห้าหนึ่งสองนะครับพี่ๆเหรียญรุ่นเสาห้านะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สามนะครับพี่ๆองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เหรียญนะครับผมทำบุญอายุครบแปดสิบสามปีนะครับผมหรือว่าเหรียญเสาห้านะครับ ปีหนึ่งสองหลวงปู่โต๊ะนะครับผมชุดกรรมการนะครับพี่ๆราคาพิเศษนะครับผมเฉพาะใน อี พี นี้เลยนะครับพี่ๆเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับผมผมได้มาสององค์นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พร้อมกันสององค์แบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญปี สองห้าสามแปด นะครับผมเหรียญพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับสองเหรียญนี้นะครับผมพิเศษแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมสององค์นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมปีสองห้าสามแปดนะครับผมสุสานไตรรักษ์นะครับผมจังหวัดลำปางนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับอันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับผมราคานี้ได้ทั้งหมดสององค์เลยนะครับผมมาดูกันที่องค์ที่สองกันนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่สี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม ผิวสวยเดิมนะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมสององค์หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาพังพการนะครับผมหมายเลขห้านะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพังพการนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหรือว่าปิดตาวัดเขาอ้อนั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ห้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับผมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่ห้าแล้วนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จเปลวเพลิงนะครับผมของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆรายการนี้สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเปลวเพลิงนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมตรงนี้เหมือนจะเป็นปิดทองลงรักเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เป็นผิวแผ่นแผ่นทองนะครับผมทองคำเปลวนะครับผมปิดทองนะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสมเด็จเปลวเพลิงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จนะครับผมเนื้อคลั่งนะครับผมหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับพี่ๆรายการนี้ก็สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อคลั่งสีออกจะเป็นสีดำๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆแล้วก็จะมีคราบนะครับผมนี่นะครับเหมือนเป็นคราบสนิมนะครับพี่ๆนี่นะครับแต่องค์พระนะครับผมไม่ใช่เนื้อโลหะนะครับพี่ๆเป็นเนื้อผงนะครับผมเนื้อคลั่งนั่นเองนะครับ นี่นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสามร้อยบาทนะครับสำหรับสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับพี่ๆเนื้อคลั่งนะครับผมนี่นะครับผิวนี่สีดำสวยมากนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับรายการที่แปดนี้นะครับผมปิดตาจัมโบ้สองนะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับผมดูกันชัดๆนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาจัมโบ้สองนะครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมยินดีพูดคุยนะครับผมกับพี่ๆทุกท่านนะครับผมเพียงแค่ทักมาในไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามรายการไหนก็พูดคุยได้ตลอดเลยนะครับถัดมาครับผมหมายเลขเก้าครับผมสมเด็จปกโพนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขนี้นะครับให้พี่ๆพิเศษนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่เก้านี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับนี่นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับสมเด็จปกโพนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับวัดประดูฉิมพลีนะครับผมผิวนะครับผมจะเป็นผิวแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอักขระอักษรนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพลีหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดเอ่อหมายเลขสิบกับสิบเอ็ดนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมทั้งสององค์นะครับผมพอดีผมได้มาที่เดียวกันเลยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวจะเอาหมายเลขสิบให้ดูกันก่อนนะครับ เหรียญนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมในกรอบแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีสองพันห้าร้อย สามสิบแปดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสามสิบแปดนะครับผมสองห้าสามแปดนะครับเป็นที่ระลึกฉลองครบเจ็ดรอบนะครับผมพ่อเกษมพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเหรียญนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับแต่นะครับผมแต่ถ้าสนใจสององค์นะครับผมหมายเลขสิบกับหมายเลขสิบเอ็ดคู่กันนะครับให้พี่ๆในราคาเก้าร้อยบาทนะครับผมเก้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมขอลงกล้องให้ดูที่องค์นี้กันก่อนนะครับผมเป็นหมายเลขสิบนะครับผมเนี่ยนะครับที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบเจ็ดรอบนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆปีสองห้าสามแปดนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์แรกเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับผมแต่จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับเนาะนี่นะครับแล้วแต่ท่านใดชอบนะครับแต่ถ้าท่านใดชอบนะครับผมทั้งสองเนื้อนะครับผมก็พูดคุยกันได้เลยนะครับผม ไลน์ แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมศูนย์เก้าศูนย์นะครับสามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสองแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆปีศูนย์สามนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสามนี้นะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผมจะมีสองรุ่นนะครับผมรายการนี้สององค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับปู่แพ้วป่าวโรนะครับผมจะเป็นเหรียญกฐินนะครับผมเออเป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะครับผมแล้วก็เหรียญอายุยืนนะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญแจกทานบารมีอายุยืนนะครับแล้วก็เหรียญใบขี้เหล็กนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่เหรียญองค์แรกกันก่อนนะครับผมเป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่แพ้วนะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยคมแบบนี้เลยนะครับผมสององค์สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคานี้ได้สององค์เลยนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับส่งให้ฟรีนะครับผมไม่เก็บค่าส่งเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นโอหรือเก็บเงินปลายทางนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับเหรียญแจกทานนะครับผมบารมีนะครับอายุเก้าสิบเก้าปีนะครับผมต่อโค้ดนะครับนี่นะครับวัดรังหมันนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับผมหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับอีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะครับผมวันนี้เหมือนจะเป็นปีเก่ากว่านะครับพี่ๆเก่ากว่าองค์เมื่อกี้นะครับผมดูนะครับองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับพี่ๆได้ไปแล้วไม่จำเป็นจะต้องนำไปเลี่ยมแล้วนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดนะครับผมดูแล้วถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมด้านหลังจะเป็นยันปลอดภัยนะครับองค์นี้จะออกที่วัดกำแพงแสนนะครับผมปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับวัดละหารไร่นะครับผมสององค์นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับผมขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่แล้วก็จะเป็นพระกริ่งหลวงปู่ทิมนะครับผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูที่องค์พระขุนแผนกันก่อนนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับรายการที่สิบสี่นี้นะครับผมได้คู่กันนะครับชุดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับชุดกรรมการนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมด้านหลังนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจท่านใดถูกใจนะครับติดต่อพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสี่นะครับผม อี พี นี้นะครับ อีกองค์นึงนะครับผมจะเป็นนะครับผมพระกริ่งนะครับพี่ๆพระกริ่งนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผม ดูนะครับผมดูผิวกันได้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมพระกริ่งหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับใต้ฐานเป็นพระนาคปกด้วยนะครับผม สององค์นะครับผมสี่ร้อยเท่านั้นนะครับพี่ๆจะส่งให้พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้านะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จองค์นี้สวยมากครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่สิบห้าองค์นี้นะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม องค์นี้นะครับสวยเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพี่ๆองค์นี้เนื้อเก่านะครับผมนี่นะครับ เนื้อเก่าเลยนะครับผมองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับผม อ๋อเป็นพิมพ์หกชั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเอาเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะครับ พอดีเนื้อเก่ามากนะครับผมสังเกตดูได้ไม่ค่อยชัดนะครับผม ดูนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบหกนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตานะครับผมหลวง ปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆเป็นเนื้อคุกลักนะครับผมคุกผงคุกรักนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับมาเป็นคู่แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับผมนี่นะครับพระราชธรรมาภรณ์นะครับปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมสององค์สองเนื้อแบบนี้เลยนะครับผมคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายนะครับผมนี่นะครับมาดูที่ผิวองค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆถ้าหากว่ายังดูไม่ชัดนะครับผมสามารถนะครับทักหรือว่าโทรสอบถามมากันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนนะครับผมสนใจองค์ไหนนะครับก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับเมื่อกี้เหมือนจะเป็นคราบติดนะครับผมนี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับสององค์หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมผิวองค์นี้ก็สวยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายนะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับพระราชธรรมาภรณ์นะครับ สองห้าหนึ่งแปดนะครับผมรุ่นสุดท้ายนะครับผม ผิวสวยมากครับพี่ๆองค์นี้ก็สวยนะครับผมดูนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมเป็นพระ ผงสุพรรณนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขรองสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบนะครับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมพระหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับลองดูกันได้เลยนะครับผมสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม ดูให้ชอบนะครับพี่ๆดูให้ถูกใจนะครับผม รายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบ นะครับผมใน อี พี นี้นะครับอย่าลืมนะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจจดเป็น อี พี ที่ถูกใจนะครับพิมพ์เข้ามาได้นะครับผมใน ไลน์ นะครับหรือว่าจะโทรมาเบอร์โทรก็ได้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพระผงหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับผม นี่นะครับรายการนี้สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับนะครับผมพระหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม ดูนะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ปีสองห้าหนึ่งหกนะครับพี่ๆ เป็นพระผงนะครับผม นี่นะครับ สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไปให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับรับชมแล้วสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ดี คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันเลยนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจดูให้ชอบใจนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับนี่นะครับหนึ่ง สอง สามไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้คือหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูกันแบบชัดๆนะครับถ้าหากว่าดูยังไม่ชัดก็สามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ